โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะมาอยู่กับซีรีส์ Gundam Seed MSV กับ Mobile Suit อย่าง M1A Astray และนักบินอย่างแบรี่โฮที่เราได้เคยพูดไว้ว่าจะทำประวัติของตัวละครตัวนี้มันถึงเวลาแล้วอ่ะเนาะ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ M1A Astray จะเป็น Mobile Suit ที่ถูกใช้งานในปี Cosmic Era ที่ 71 ซึ่งเครื่องนี้จะถูกสร้างพร้อมกันกับ M1 Astray ตามปกติครับ โดย M1A Astray จะเป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้งานบนอวกาศเป็นหลัก ในขณะที่ M1 ปกติจะเป็นเครื่องที่เน้นการต่อสู้บนโลกเป็นหลัก เครื่องนี้จะถูกสร้างขึ้นมาจาก 2 สถานที่พร้อมกันนะครับ สถานที่แรกก็คือบนโลกฐานของออฟนั่นแหละ โดยถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับ M1 ปกติ แต่เราจะเห็นว่าเครื่องนี้ไม่มีการนำมาใช้งานในตัวของเนื้อเรื่อง เพราะมันเป็นเครื่องสำหรับต่อสู้บนอวกาศเป็นหลักนั่นเองครับ ถ้าเอาเครื่องต่อสู้บนอวกาศมาสู้บนโลกมันก็จะแหม่งๆไง มันต่อสู้ได้อยู่แหละ แต่ว่าเขาไม่เอามาใช้งานเท่านั้นเอง ก็เลยนำ M1 ปกติไปต่อสู้ในตัวของเนื้อเรื่องหลักแทน ต่อไปคืออีกสถานที่หนึ่งครับ อีกสถานที่หนึ่งจะเป็นฐานทัพอาเมโนะหรือว่าฐานของรอนโดมิน่าก็จะมีการสร้างเครื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยก็จะสร้างพร้อมกันเลย อย่างที่บอกไปว่า M1A จะเป็นรุ่นสำหรับการใช้งานบนอวกาศ ตัวของมันจึงมีการดีไซน์ภายนอกที่แตกต่างจากรุ่นปกติ ซึ่งเราจะเห็นได้จากตัวของหัวไหล่และหัวเข่า ส่วนหัวของ Mobile Suit จะเป็นเขาครับ เขาของมันจะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นปกติ เนื่องจากว่าต้องการให้สัญญาณนั้นมันกระจายไปไกลขึ้น เซ็นเซอร์มันดีขึ้นนั่นแหละ ส่วนไหล่กับหัวเข่าเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีการเพิ่มช่อง thruster เข้ามา เนื่องจากว่าเครื่องนี้เนี่ยต้องมีการใช้งานบนอวกาศความคล่องตัวมันต้องสูงครับ เลยทำให้มีการเพิ่ม thruster ขึ้นมาด้วย โดยตัวของ thruster นี้จะทำให้ตัวของมันมีความคล่องตัวมากกว่า Astray ปกติถึง 30% ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเติมเข้ามาของตัว M1A นั่นก็คือตัวของแท้งพลังงานนั่นเองครับ จะมีการติดตั้งแท้งพลังงานไว้ที่ด้านหลังของตัว Mobile Suit เพื่อขยายระยะเวลาในการต่อสู้ให้นานมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าเครื่องนี้จะมีการนำมาใช้งานในการคุ้มกันยานคุสนางิครับ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องลาดตระเวนในตอนนั้นนั่นเอง อาวุธของตัว Mobile Suit ก็จะเหมือนกับ M1 ปกติจะมี beam rifle Vulcan แล้วก็ beam saber แต่ว่าจะมีอาวุธ exclusive ของมันเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ sniper beam rifle นั่นเองครับ อย่างที่บอกว่าเครื่องลาดตระเวนเว้ย มันต้องซุ่มโจมตีได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถึงจะบอกว่าเป็นเครื่องสำหรับการใช้งานบนอวกาศ แต่เครื่องนี้ก็สามารถที่จะต่อสู้บนโลกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในตอนที่มันต่อสู้บนโลกเนี่ยมันจะมีข้อเสียอันใหญ่หลวงของมันนั่นก็คือขาของตัว Mobile Suit นั่นเองครับ จากการปรับแต่งส่วนขา thruster ของมันเนี่ยทำให้โครงสร้างส่วนขาของมันนั้นค่อนข้างที่จะเปราะบาง ในตอนใช้งานบนโลกจึงต้องระวังขาว่าขาอาจจะได้รับความเสียหายง่ายในกันดั้มซีดภาคแรกที่กองทัพโลกบุกโจมตีออฟจนทำให้ออฟเนี่ยต้องอพยพขึ้นอวกาศ ในตอนนั้นเองจะมีการขนคนขึ้นยานคุสนางิครับ แล้วหนึ่งในคนที่ขึ้นไปในยานคุสนางิก็คือแบรี่ฮูคนนี้นี่แหละ แบรี่เขาคือใคร แบรี่เขาคือ The Flash ครับ ทุยไม่ใช่ แบรี่เป็นคนจากสาธารณรัฐเอเชียตะวันออกครับ เป็นประเทศที่รวมจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวันเอาไว้ในกันดั้มซีดประเทศนี้ในช่วงสงครามกันดั้มซีดภาคแรกได้เข้าร่วมกับกองทัพโลกในการต่อสู้กับซาฟนะครับ แล้วก็ยังเป็นประเทศแรกๆเลยที่ถูกซาฟโจมตีในช่วงเริ่มต้นสงคราม ไอประเทศที่โดนก่อนก็คือประเทศนี้แหละแบรี่เป็น Natural ที่เกิดที่ประเทศนี้ แต่ว่าตัวของแบรี่ในปัจจุบันเขาไม่ได้อยู่ที่ประเทศนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กแล้ว เขาได้ออกตระเวนฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาโดยตลอด เขาได้ออกฝึกฝนตนเองทั่วโลกและทั่วอวกาศครับ ตอนที่เขาไปฝึกฝนบนอวกาศเนี่ยคือการใส่ชุดอวกาศ แล้วก็ไปฝึกศิลปะการต่อสู้แบบไร้แรงโน้มถ่วง มึงจะล้ำเกินไปละจนกระทั่งเหตุการณ์กันดั้มซีดภาคแรกที่เขาได้ไปอยู่ในยานคุซานางิ ตัวเขาจึงได้กลายเป็นนักบินของ M1A Astray ในการต่อสู้ ซึ่งนั่นจะเป็นการขับ Mobile Suit ครั้งแรกของเขานะครับ แล้วอย่างที่บอกว่าเขาคือ Natural เว้ย เป็นคนธรรมดาไม่ใช่ Coordinator เลย แล้วก็ขึ้นขับ Mobile Suit ครั้งแรกในตอนนั้นนั่นแหละ แต่ถ้าว่าตัวเขากลับขับหุ่นเก่งซะอย่างนั้น ซึ่งไม่เคยขับมาก่อนเลย โดยเขาขับโดยการใช้ sense ของตนเองครับ ศิลปะการต่อสู้ที่ร่ำเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเอามาใช้ในการขับหุ่นได้เฉยเลยขับ Mobile Suit ได้ไม่เท่าไหร่ครับ อีที่ล้ำกว่าก็คือพี่แกขับหุ่น แล้วทำให้หุ่นเนี่ยใช้ศิลปะการต่อสู้ที่พี่แกเรียนมาได้ด้วยแบบเป๊ะๆเลยเดี๋ยว มันทำได้ยังไง นี่มันเป็นห้องนักบินบังคับแบบปกติมีการ setting ระบบในการขับเคลื่อนเอาไว้นะเว้ย มึงทำท่าศิลปะการต่อสู้ได้ไงก่อน ไม่ใช่จีกันดั้มนะมึงทำได้เฉยเลย แล้วนอกเหนือจากเขาจะสามารถขับ Mobile Suit พร้อมกับยังโชว์ศิลปะการต่อสู้ได้แล้ว ตัวเขายังมีสัมผัสพิเศษด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็น sense สัมผัสที่ 6 ที่เขาเนี่ยสามารถที่จะสัมผัสได้ถึงภยันอันตรายทำให้เขาได้รับหน้าที่ในการขับหุ่นตัวนี้เพื่อเป็นการลาดตระเวนหาศัตรูนั่นเองครับ มึงใช้ sense ของมึงในการหาศัตรูซะ เอาและเซนเซอร์ Mobile Suit ที่ปรับแต่งมาล่ะ ไม่ได้ใช้เอฮา sense คนล้วนๆ แล้วแบรี่ดันหาศัตรูเจอทุกตัวด้วยนะมึงแม่นกว่าเซนเซอร์ซะอีกอะไอห่าโคตรล้ำมึงเป็น Newtype เหรอในศึกจาชินุเอของกันดั้มซีดภาคแรกเขาได้มีการใช้ Mobile Suit เครื่องนี้ในการตบเครื่องรุ่นใหม่ของทางซาฟนั่นก็คือเกตไปอย่างมากมาย รวมไปถึงได้เข้าต่อสู้กับเกสที่เป็นเครื่องทำการทดสอบอาวุธของฟรีดอมกับจัสติกที่เราเคยทำไปก่อนหน้านี้ด้วย แต่ว่าตัวเขานั้นหนีออกมาก่อนครับไม่ได้ต่อสู้อย่างเต็มรูปแบบเท่าไหร่ เข้าต่อสู้กับโคอเนเตอร์พร้อมกับ Mobile Suit รุ่นใหม่ของกองทัพซาฟด้วยตัวคนเดียวแถมเก็บได้ด้วย คุณสมบัติของพี่แกเหมาะกับการเป็นพระเอกกันดั้มมากหลังจากจบศึกที่จาชินุเอเขาได้รับการทาบทามให้เข้าร่วมกับกองกำลัง USSA ในการต่อสู้กับกองทัพโลกที่เข้ามาโจมตีครับ แล้วเขาก็ไป ในตอนนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ เพราะว่าไม่ได้สังกัดอยู่กับออฟแล้วไง เขาจะไปใช้แดกเกอร์ในการต่อสู้ ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเขาสัมผัสได้ถึงภยันอันตรายระหว่างการต่อสู้ พี่แก inject หุ่นออกมา แล้วก็เอาขานี่แหละครับไปเตะ main camera ของ Mobile Suit ฝั่งตรงข้ามแตกเลย เฮ้ยเดี๋ยว มันใช่แล้ววะเนี่ย แค่นี้มันยังล้ำไม่พอ พี่แกเล่นหลบกระสุนปืน 12.5 มม หรือว่าปืนวอลเคนของ Mobile Suit ได้ด้วยนะครับ กระสุนวอลเคนของ Mobile Suit เปรียบเสมือนกับกระสุนปืนรถถังนะครับ ไอ้ห่ามึงหลบได้เฉยเลยเนี่ย ในตอนที่แบรี่ออกฝึกฝนตนเองเนี่ยเขาจะได้รับฉายาว่าหมัดเทพเจ้าด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ชื่นชอบในตัวของเทพเจ้าเลย เขาไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเทพเจ้ามีจริง เขาเชื่อในกำปั้นของเขาอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าเขากลับได้รับฉายาว่าหมัดเทพเจ้าซะงั้น ก็ดูวิธีการต่อสู้ของมึงหน่อย แม่งเป็นหมัดเทพเจ้าดาวเหนือกูก็ไม่แปลกใจเนี่ย ในตอนที่เขาอยู่กับ USA นะครับเขาจะได้รับฉายาว่าหมัดเทพเจ้าแห่งอเมริกาใต้ หรือหมัดเทพเจ้าแห่ง USSA นั่นเองครับจากไปอยู่ที่ไหนก็ได้หมัดเทพเจ้าแห่งที่นั่นมา อย่างที่บอกไปว่าวิธีการต่อสู้ของเขาคือการใช้ศิลปะการต่อสู้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขับ Mobile Suit ก็ยังเอาศิลปะการต่อสู้นั้นมาใช้งานกับตัว Mobile Suit ด้วย ถ้าเรานึกภาพไม่ออกคิดซะว่ามันคือ God Gundam ครับจบข่าว หลังจากจบศึก USSA เขาได้กลับไปที่บ้านเกิดของเขาหรือว่าสาธารณรัฐเอเชียตะวันออกครับ เขาได้เข้าร่วมกับกลุ่มกองโจรที่ต้องการจะปลดแอกสาธารณรัฐเอเชียตะวันออก เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยถูกกองทัพซาบยึดไปตั้งแต่ปี 71 แล้ว แล้วปี 73 ถึงแม้ว่าจะจบสงครามแล้วก็ตาม ก็ยังเป็นของซาบอยู่ เขาเลยต้องเข้าร่วมกับกลุ่มกองโจรเพื่อต้องการจะทวงบ้านของตนเองคืน ในตอนนั้นเองเขาจะได้เจอกับนักบินกรีนเฟมอันนี้ก็จะไปต่อกันที่คลิปของกรีนเฟมนะครับ ใครดูคลิปกรีนเฟมแล้วก็ไปต่อกัน ใครที่ยังไม่ดูก็ย้ายไปดูคลิปนู้นก่อนก็แล้วกันเนาะ โอเค หลังจากคลิปกรีนเฟมเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจะเปลี่ยนไปขับ Mobile Suit ซิเวเลียน Astray แล้วเข้าต่อสู้กับทหารของซาบ จะเรียกว่าฐานของซาบก็ไม่เชิงอะนะ เรียกว่าเป็นฐานรับจ้างที่ทางซาบจ้างมา นั่นก็คือชูนั่นเองครับ ชูเป็น coordinator ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะ แล้วได้เข้าต่อสู้กับแบรี่ครับ ในตอนที่ต่อสู้กับแบรี่ด้าน Mobile Suit แบรี่ถือว่าแพ้ แต่ว่าแบรี่เขาไม่ได้ยอมแพ้ครับ เขา inject หุ่นออกมา แล้วก็เข้าต่อสู้กับชู ชูเห็นอย่างนั้นก็เอาบ้างครับ กูทิ้งหุ่นมาต่อสู้ตัวตัวกับมึงเลย กลายเป็นศึกดวลหมัดกันซะอย่างนั้น พวกมึงจะขับหุ่นต่อสู้กันทำซากอะไรในเมื่อจะมาต่อยกันเนี่ย แล้วตัวของชูได้ทำการศึกษาวิเคราะห์กระบวนท่าของแบรี่ครับทำให้เจ้าตัวสามารถที่จะก๊อปท่าของแบรี่ในการต่อสู้ได้ แบรี่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจและพลาดท่าให้กับชูทำให้แบรี่ถูกฆ่าตายในที่สุด จากการที่แบรี่ถูกฆ่าตายจะทำให้ลูกศิษย์ของแบรี่นั่นก็คือนักบินของกรีนเฟมมาทำการล้างแค้นให้กับเขาครับ ในจุดนี้เดี๋ยวค่อยไปต่อในคลิปของตัวละครชูก็แล้วกันเนาะนี่จะเป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของแบรี่นะครับที่เขาจะถูกฆ่าตาย anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。